ลงไปเร็ว ลง ลง ลงเร็ว ลงเร็ว <laughs> ลง ไม่ยอมลง ลงเดี๋ยวนี้ ต้องใช้วิธีการอย่างนี้ ต้องทำยังไงล่ะ ลง
หาเนี่ยเอาตูดห้อยอยู่แล้ว
ลงเดี๋ยวนี้ซูชิ ลงเดี๋ยวนี้เลย
เอาตูดมานี่แหละ
ลงนี่ ลงมาเดี๋ยวนี้
ดูไหมเอลดู เห็นไหม มันลงเห็นไหม
ลงเดี๋ยวนี้เลย ลงเดี๋ยวนี้เลย
ดูดิ ไม่ยอมลง
ดูทิ้งถ่วงไม่ลง
ฉันปวดหลังนะ
เร็วๆ ลง
ดู
<laughs> ลง
ไปแล้ว นี่ไปแล้ว ไม่ลงก็
อยู่ได้ นอนในนี้เลยนะ
ไปแล้ว
ไม่ต้องลงแล้วนะ
ลงมา ลงก็ลงสิเร็ว อ่ะ นั่งอีกแล้ว ฉันปวดหลังนะไอ้ชี
เร็ว ซูชิ พี่ เร็วๆ ไปลงนอนในนี้เลยนะ
ดูมันดิ
ดูมันดิ
แล้วกูจะอุ้มได้ยังไงวะเนี่ย อุ้ย ดู ไอ้ห่านี่ แม่งนั่ง